สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง dump truck มะนาวซิ่งนะครับ อยู่กันต่ออีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้จะพามาดูว่า เจ้านมเย็น วิ่งงานได้กี่เที่ยวนะครับ นี่เดี๋ยวผม นี่ตัวอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวตัวมาดูก่อนว่าวิ่งงานได้กี่เที่ยวครับวันนี้ เจ้านมเย็น นี่ครับ เดี๋ยวมาดูว่าได้กี่เที่ยวครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับ11เที่ยวครับ มัวเตไปเอารถไป ซ่อมรถมานะครับ โซ่หลุดครับน็อตโซ่หลุด หลังล้อหน้าครับก็เลยเหยียบบังฝุ่นนะครับ เมื่อเช้าก็นี่ครับซื้อพวงมาลัยครับ ใส่รถนะครับ เดี๋ยวเปิดดูน้ำมันดูเกณฑ์น้ำมันครับ โอ้น้ำมันครับ น้ำมันเรือ ลม เต็มครับ ขับง่ายครับขับสบายครับ ส่วนเฟืองก็ เท่ากันกับน้องมะนาวนะครับเฟือง รอบอยู่ที่ 1,500ก็จะอยู่ที่60ครับเท่ากัน รอบ 2,000 ก็จะอยู่ที่80ครับเท่ากันกับน้องมะนาวนะครับ หนืดได้ล่องได้ครับ คันนี้ เมื่อเช้าผมทำความสะอาดนะครับ ฝุ่นตอนผมเอามาจากอู่นี่ ฝุ่นเต็มเลยครับตรงนี้ฝุ่นเกาะเต็มเลยผมได้เอา ล้างครับล้างแล้วก็เช็ดนะครับแล้วก็ขัดแว็กครับผม นะครับมันจะได้เงาใช่ไหมมันเงาครับมันจะเงาเลย นี่สังเกตดูตรงนี้นี่ เงาเลยครับ ภายในก็ เบาะก็ VIP ครับ เบาะ VIP ภายในนี่เดิมนะครับ ภายในเดิมมาจาก ญี่ปุ่นเลย ภายในคันนี้สวยมากเลยครับ ภายในสวยมากเลย มี ม่านด้วยครับ มีรางม่านนี่รอบเลยครับ รางม่านนี่แพงนะ เฉพาะแต่รางนี่ 6-7 พันนะครับ รางนี่เฉพาะแต่รางนี่มันจะเป็นรางนี่เห็นไหมนี่ จะเป็นรางนี่ครับ รูด นี่ได้ นะครับเดี๋ยวผมจะไปหาม่านมาใส่นะพี่น้องนะ จะหาม่านมาใส่ครับ เอาไว้นอนตอนคืนมันจะ ได้แบบ ไอ้นี่ครับรู้สึก อบอุ่นหน่อยนะครับ ส่วนไฟก็แบบนี้ครับ ด้านในก็นี่ผมใส่แล้วข้างหลัง เดี๋ยวผมจะเอาใส่ด้านข้างด้วยครับม่าน เวลานอนมันจะได้แบบไอ้นี่นะครับ โอ้ฟิล์มมองเห็นหมดเลย เห็นตัวผมด้วยครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้ำพรักมะนาวซิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ